เล่นอ้วนเจ้าก็ไปเอาอีกดอกน่ะ
ไม่ทงแล้วไม่ทงแล้วนะ
ไม่ท่งว่า
บ่ถึงแล้วบ่ถึงแล้วจุดจุดตัวนี้ก็ได้จุดตัวก่อน
ลงทุนครูบาเออลงทุน
ดึงเข้ามา ไม่ตัวนี้ก็เห็นใหม่มานวดให้ใหม่ลงมาจุดลงมาจุดลงมาไหล จุดลงมาเลยอาจารย์จุดลงมาลวดเออ จุดซอยกันมาดิ
เอาเลยเอาเลย สิบ่ท่าน อายาย บันทึกภาพเจ้าไปให้เขาโยนใส่
มาสิไปใส่เอามาจุดได้ไหมข้างหน้าคุณอ่ะไม่พุ่นพุ่น โอ้ยไม่อยู่ขนาดกองอยู่ขนาด
ที่ไหน
โอ้ต้องจุดน้ำเขาให้เขาจุด
บอสิเอาเงินลงไปเอาเงินใส่เอาเงินใส่ เออเนี่ยอ้วนก็เอาเลย
ตอนนี้กำลัง จุด
เอาเลยมาหาเลยเจ้า อ๋อใส่ขันเนี่ยเอาเงินนี่ใส่ขัน ใส่ขันน้ำใส่ขันน้ำ
ลงไปเลยวัน จุดจุดหัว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 จุดหัวเนี่ย อาจารย์สีกำลังจุด พระธาตุศิลามงคล ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการ จุด เรือไฟ วัดศิลามงคล เพื่อที่จะ ให้หงสว่างไสวัย เออดึงออกมาไว้ โอ้ยไม่จุดหน่อยพอแล้วเนี่ย หรือไหวเราเสียจุดจะเจือไว้ไว้เนี่ยนะ ปีนี้ใช้ตะเกียงหกร้อยดวง
กระตุ้นเอาลูกพี่ซอยกัน คอยบันทึกภาพ อีพอจะเห็นข่อยอยู่บ่เบิ่งข่อยในขวา เจ้าบ่ได้เบิ่งพี่สังเนาะ
โอ้ย บอกให้มันออกเสียงเลยทอน
เอายายเอา อันหนามา กำลังชุดนี่
จุดข้างบนก่อนจุดข้างบนก่อน ข้างลมมัน ยืดถึงอยู่ข้างลมนั่น จุดทั้งนี้แหละทั้งทั้งก็จุดมาได้ก็ใหม่เจ้าของ เออจะนวดหน่อย อย่ามา อย่ามาพี่กันไปพุ่น ยอดยอดยอด ขาสั่นขาสั่นลงไปจุด มันจะมันจะ มันจะซ่าห่อแหละจุดนะ ตะเกียงหอยใส่เลย เห็นบ่แล้วผมว่ามันซ่าเห็นบ่ โยนเบิด
ใส่มันเคยมันเบิดอันนั้น
เจ้าเบิดใส่เนาะ โอ้ย ตั้งแต่มัดนั่นก็ยังซ่าอยู่แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
บ่ต้อง
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
เขาจุดอะไรเขาเห็นคือเผาตอได้ไปว่าบ้าว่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 าไปได้ เอาเป็นโตเป็นโตเด้อ
เขาเจียงเจียงเบิด
ต้องมัดก้นนะมันจะ
อันนี้ตั้ม
โอ้ทั้งก้นพันหมดตัวน่ะเห็นไหม ทั้งท้ายกับพันหมดเด้อ
เบิดแล้วบ่ เอามาใส่ให้ลูก ถ้ามาเบิดไว้แท้
บดได้ไหนเนี่ยทั้งลุมเนี่ยมันเนี่ย มึงเห็นว่าต่ำต่ำทั้งลุมเนี่ย
ใส่หม้อ ใส่หม้อโอ้ย เบี้ยกับมาเห็นเดี๋ยวยังบ่โอ้ยเหลือ
หน่อย เป็นแล้ว ยางลงไปจูดเอาจูดเอาแล้วมันยังน่ะต่ำ ต่ำยางลงไปมันจะหอดแล้วเออ เออนั่น
ทั้งเทิงน่ะบ่ใส่ ตั้มต้องเอาทั้งเทิงลงมาเลยแม่
อ๋อแล้วมันเป็นบทเลื่อนไปก่อนปีหน้าจัง
เอาใหม่ ถ่ายรูป
สนวนมัน
ถ่ายละค่ะถ่ายอยู่ค่ะ
ไปไทยไกลมันจะเห็นมันจะเห็นมันจะเห็นไทยไกลมันจะเห็นแต่มันเป็นมวยลูก
ตัวม้อยไว้จูดแล้วตัวม้อย
เขาหอกกระโปรงนะห่อใส่แล้วกระโปรงนะ
โอ้ใกล้ยังไม่ได้ออกเขาไม่ได้ปล่อย
<laughs>
สัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสียจังไรหายไปหายไปเด้อ
ได้ไผไปกับปูนะโอ้ยมัน ปูปูจุดกับปูกับบ่คือ <laughs> คืออยู่เนาะ
กระโปรงกับของเงินได้ร้อยหนึ่งว่าสั่น
มันบ่เป็นเนี่ยคือบ่บ่บ่เป็นผลอะไร
เออ ของเงินได้ร้อยหนึ่งว่าสั่นเลยให้ร้อยหนึ่งถ้าไปหยังมาจ้า อันนี้
นั่นมันมาหาแล้วจุดเป็น มันมาหา จะไปแล้วเพื่อนพันได้เลยบ่ล่ะ
ลากลากลากออกไปเลยเพื่อแล้ว
ไปลากอ่ะ
พูดดิตอนนั้นยัง
อันนะสระอาน่ะสระอาเห็นบ่น่ะตาน่ะ
เอาตั้งนี่ตั้ง
โอ้
เห็นแต่เห็นตัวหนังสืออยู่บ่น่ะ
เห็นเห็นไปตัวหนังสือศิลามงคลเลย สวยงามมาก
มันสิมันสิออกอยู่บ่แล้วสิ สิออกไปอยู่บ่แล้ว
โอ้มันนี่
อ่ะดึงดึงดึงขาดเลย
เลือกแก้วแล้วก็ออกไปเลยเนาะ
เพื่อจะใส่ เพื่อไปเพื่อแห้งอ่ะ เนาะมันสิออกอยู่บ่โน่นนี่ ปล่อยออกไปเลยแม่
เอาเชือกอยู่ใช้เชือกน่ะใช้มันนี่
โน่โน่
ยาย ปล่อยได้ไหนจะผูกอยู่ใส่ดี
นี่หัวมันเนี่ยมันมันรวดได้ไหนนะ
แล้วบริบัติเนาะ
มัดจะบ่เลย ตัดเลยแม่ตัดเลยแม่เสี้ยนนี่นะ โอ้ตายไปเลยเอาเอาอ่ะ ไม่ครับเชือกมัดไว้อยู่มันสิออกกันเลยมันสิออกอยู่ว่ามัดไว้อยู่นั่น
เนี่ยนี่
โอ้ยเกิดไร เกิดไร
ไปเป็นตัวหนังสืออยู่
เอาไม้ค้ำออกไปเนาะเนาะเอาไม้ค้ำออกไปไปเลย ไม้ยาวๆนะไม้ก็เด้เด้ไม้นั่นนั่นครูบาน่ะ โอ้ยบ่มีบอกลงทุนเลยบ่มีใครอยากลงทุนจะได้แปลก
โยโยโย
บ่ลงทุนแล้วแหละ
ออกโยออกโยออกซ่า
มันบอกมันบอก จื้อเด้อว่าเนี่ย จื้อไว้บาดมัน อันอันนี้นั่น ลงทุนจังหน่อย ลงไปลุยมันจะเปียกกระยามันดอก เราต้องลงทุน